ล่าสุดที่เราไปต่างประเทศมาเหมือนแบบคุณแม่ต้องเบรกการช้อปปิ้งของเราเลยเพราะหมดไปเกือบแปดล้านจริงไหมคะ
เท่าไหร่นะ
แปดล้าน
แปด
ไม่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 มีทางที่จะได้ขนาดนั้นค่ะแต่ก็หวังว่าแม่จะให้ขนาดนั้น
อืมแต่ว่าไป
<laughs> อยากอยู่แต่ว่าไม่ได้จริงๆ
แต่เวลาไปต่างประเทศนี่ช็อปกระจายเลยป่ะคะ
ก็แล้วแต่วงเงินนะคะของคุณแม่ต้องต้องขออนุญาต
เยอะสุดเท่าไหร่
ก็หลักแสนนะคะหลักแสนนี่ก็เยอะมากแล้วนะสำหรับเด็กอายุยี่สิบสองนะ
เออ
ก็ถือว่าเยอะมากอะไรเงี้ย
ตลอดทริป ตลอดทริปนี้คือได้ของอะไรแบบเป็นแบรนด์หมดเลยไหมครับใหม่
เอ่อไปไหนมานะ
ทริปที่ไปล่าสุด
กัมพูชา
ดูก่อนกัมพูชา
ก่อนกัมพูชาคะ ไปจีนค่ะไปจีนไปส่วนใหญ่ถ้าช็อปเยอะๆน่าจะช็อปในประเทศไทยซื้อของในไทยเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เลยจับตาเพราะว่าเหมือนเราใช้แบรนด์เนมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอัพลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยคนเลยบอกว่า
อืมคนมองว่าเราติดแบรนด์
แบรนด์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ได้หมดเอาจริงๆคือก็ใช้ได้หมดค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์เนมก็เป็นอะไรที่เหมือน มันก็เก็บได้นานอย่างเช่นกระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นของที่ผู้หญิงชอบแล้วคือก็ มันเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้อย่างเงี้ย
ส่วนตัวมีเริ่มแบบว่าสนใจสะสมอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ อันไหนที่เราเก็บไว้ได้นานอะไรเงี้ยค่ะก็จะสะสมเอาไว้แต่ก็ไม่เยอะมากค่ะ
แต่บางคอมเมนต์ก็แรงไปนิดนึงเหมือนว่าก่อนหน้านี้เหมือนเคยซื้อต่อจากพี่เขาพอมีเงินแล้วใหม่ก็เลยซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็พอมีเงินก็ซื้อเองซื้อเองได้ค่ะก็ ก็คือเราทำงานมาเหนื่อยเนาะเราก็พยายามที่จะ ตอบแทนให้ของขวัญตัวเองบ้างเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้วัย วัยรุ่นได้เหมือนวัยคนอื่นเขาเพื่อนๆเราได้ไปเที่ยวกันแต่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนให้ของขวัญตัวเองสักชิ้นหนึ่งใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แปดหลักไม่ถึงเนาะช็อปทีแปดหลัก
แต่หลักไม่ถึงค่ะ ก็ปกติก็หลักแสนค่ะหลักแสน
ส่วนตัวเราครับ
ก็มีคุยกับคุณแม่ไหมคะว่าแบบจะขอซื้ออะไรเป็นพิเศษแบบต้องตกลงกัน
มีค่ะต้องขอคุณแม่ยิ่งใหญ่มากกว่าจะขอได้ทีนี่แม่แบบโอ้ย
คุณแม่เป็นคนคอยดูแลเรื่องเงิน
คุณแม่ดูแลค่ะคุณแม่ คือโชคดีที่คุณแม่ไม่ไม่เปลี่ยนตั้งแต่วันแรกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นคือผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยเก็ตเรื่องของแพงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ดีค่ะคนนึงเบรกคนนึงก็
ใช่
ใช่คนนึงใช้คนนึงสเปนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าด
เออก็คอยเบรกกันีส่วนตัวเราซีเรียสไหมครับทุกคนมองว่าเราติดหรูแล้วก็ติดแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ซีเรียสนะเพราะว่า ถ้ามาสัมผัสตัวตนจริงๆเราวันธรรมดาอยู่บ้านนี่กางเกงขาดยังไม่ได้เย็บเลย <laughs> เป้าค่ะ
เออ
<laughs> เราเล่นเราเล่นก็คือหนูก็มีหมดนะคะตั้งแต่ของถูกยันของแพงคือก็ใช้ได้หมดค่ะ
อันนี้เรียกว่ายอมรับได้ไหมคะว่าใช้เงินมากกว่าเมื่อก่อน
ถ้าเราหาเงินได้มากกว่าเมื่อก่อนแล้วก็ใช้เงินได้มากกว่าเมื่อก่อนค่ะตราบใดที่เราใช้เงินโดยที่ไม่ ไม่รู้สึกว่าลำบากแล้วคนรอบตัวเราคุณแม่เราสบายแล้วเรื่องแค่นี้ธรรมดามาก
มีจำกัดใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าต้องทำธุรกิจด้วยค่ะเก็บตังค์ให้ตัวเองด้วยเผื่ออนาคตไม่ใช่ว่าใช้แล้วหมดแล้วอนาคตก็คือไม่มีเงินอะไรเงี้ยอืม
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เปลี่ยนตัวเองหรืออัปเกรดตัวเองอะไรอย่างงี้ไหมไหม
ไม่ครับ อาจจะใช้เยอะใช้เงินเยอะแม่หนูขอโทษ
แต่เราก็มีธุรกิจมีเงินเป็นของตัวเองอะเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ที่เห็น ที่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เงินจากมิสตาร์เนี่ยแหละค่ะ
อืม
กำลังสร้างอะไรด้วยใช่ไหมคะโปรเจกต์ใหม่คืออะไร
ใช่ โปรเจกต์ใหม่วุ่นวายมากค่ะ
อะไรอะ
เออเป็นร้านอาหารเป็นร้านเหมือนขนมอะค่ะเป็นร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะก็อยู่ใน stand alone ค่ะเป็นที่ดินของคุณแม่แล้วก็ไปปลูกเป็นของมิสตาร์ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญไป
เป็นรูปเป็นร่าง
เอ่อทำเองค่ะทำเองทำคนเดียวแล้วก็ ตอนนี้คุยเรื่องดีไซน์อยู่ค่ะเรื่องดีไซน์เรื่องของขนมหน้าตารสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าช่วงนี้อ้วนๆไปหน่อยก็
อืม
<laughs> ช่วงลองขนมนะคะ
อันนี้เราลงมือทำเองเลยไหมครับฝีมือจากเราเองเลยป่ะ
ไม่ค่ะทำไม่เป็นค่ะ ทำไม่เป็น อืมยังไม่เยอะมากค่ะตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ที่ที่หนูลงทุนไม่เยอะแต่ว่าที่ดินคือของคุณแม่ไงโชคดีเราไปได้ของคุณแม่มา
อ๋อ
ทำไมเราถึงไม่อยากจับธุรกิจตัวนี้คะใหม่
เพราะหนูทำมิสตาจน จนมัน
มันมีคนทำเยอะ
มันต้องให้มันต้องให้สุดแล้วอะค่ะคือถ้าไม่สุดมันไม่ฟินอะมันมันเหมือนว่า เราต้องทำให้มันสุดให้มันยิ่งใหญ่เป็นรูปเป็นร่างแล้วไปไหนต่อไม่ได้แล้วแล้วหนูก็คงจะเลิกฝันแล้วอะค่ะก็คงจะ ไม่วุ่นวายหาอะไรทำอะไรเงี้ยก็ต้องเอาให้สุด
สำหรับร้านนี้นี่ปีหน้าอาจจะได้เห็น
ปีหน้าแน่นอนค่ะ
ต้นเดือนไหมครับ
ปีหน้า อาจจะ
ต้นปีไหมคะ
ต้นปีประมาณต้นปีได้ค่ะจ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 ะรีบทำค่ะ
ทำธุรกิจเยอะอย่างนี้ก็ไม่มีเวลามีให้หนุ่มๆเข้ามาในชีวิตเลยสิคะ
ก็ถือว่างานยังสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เออ
ในชีวิตตอนนี้ค่ะ
เรื่องหนุ่มๆก็เบรกไว้ก่อนเนาะ
งานก่อน
เด็กเอียนเลยค่ะ
<laughs> มีคนคุยไหมคะ
ฮะ
ให้ใครช่วยชิมขนมอะไร
เยอะเยอะช่วยชิมเยอะค่ะเพื่อนเต็มเลยค่ะจะเน้นกินมากกว่าชิมนะเพื่อนนะ
ที่เห็นไหมคนก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะ
ใช่ ชิมขนม เดี๋ยวชวนไปค่ะ
เออ
ยังไม่มีหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีมีน้อง
ไม่มีครับ